ตื่นเต้นมากนะทุกคนนะสำหรับ episode ที่ 2 ของเกม Forbidden Fantasy เนี่ยทำให้คาวบอยรู้สึกดีมากๆครับ กับตัวละครใหม่ที่เพิ่งถูกเพิ่มเข้ามาอย่างน้องซาร่าเนี่ยบอกเลยว่าทำมาดีมากๆครับน่ารักถูกใจถูกสเปคคาวบอยอย่างมากครับจนทำให้ผมเนี่ยแอบนึกถึงน้องควินจาก Being a Dick อยู่หน่อยๆเหมือนกันนะฮะ
Said, hold up, wait a minute, something ain't right.
เอาเลยครับมาเริ่มกันที่ฉากแรกนะครับน้องซาร่าหรือ assassin สาวสุดสวยคนนี้เขาก็โผล่ขึ้นมานะครับพร้อมกับจับน้องอาเรียนหรือสาวเอลฟ์เนี่ยเป็นตัวประกันนะครับโดยที่เธอเนี่ยบอกว่าถ้าหากว่าเราไม่ยอมตายให้เธอเนี่ยเธอจะฆ่าน้องอาเรียนเลยจุดประสงค์เธอเนี่ยคือต้องการให้เราตายนะครับเพราะตามคำทำนายในอดีตเนี่ยเขาบอกว่าฮีโร่เนี่ยจะมาฆ่าจอมมารปีศาจใช่ไหมแต่ว่าฮีโร่เนี่ยต้องตายด้วยแต่เราเสือกไม่ตายไงฮะทุกคนพอเราไม่ตายเนี่ยนั่นก็เท่ากับว่าคำทำนายเนี่ยไม่เป็นจริงมหาปีศาจจอมมารร้ายเนี่ยก็อาจจะไม่ตายจริงๆก็ได้น้องซาร่าเลยโผล่ขึ้นมาเพื่อที่จะกำจัดเราทิ้งให้เป็นไปตามคำทำนายนั่นเองตัวเอกของเราเนี่ยได้สื่อสารกับราชินีปีศาจแล้วราชินีปีศาจบอกว่าถ้าหากเราฆ่าตัวเองตายหรือตายจากด้วยเหตุผลอะไรก็ตามเนี่ยราชินีปีศาจเขาจะเข้ามายึดร่างเราแทนนะครับและความฉิบหายเนี่ยก็จะบังเกิดขึ้นโดยฉับพลันเลยนั่นเป็นสาเหตุที่ทำให้เราเนี่ยปฏิเสธที่จะตายนะครับซึ่งตรงนี้นะครับให้เราเลือกข้อที่2นะครับพอเราเลือกข้อ2เนี่ยเราก็จะส่งสัญญาณให้อาจารย์ของเราเนี่ยเข้าไปโจมตีทำให้เข็มเนี่ยหลุดมือซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นการปิดรูทความโศกเศร้าตรงนั้นไปเลยเพราะไม่มีใครโดนเข็มทิ่มนะครับอ่ะประมาณนี้ฮะหลังจากที่เรากำจัดน้องซาร่าได้เนี่ยเราก็พาน้องซาร่าเข้ามาในห้องในบ้านนะครับซึ่งทั้งคู่เนี่ยก็มีการพูดหารือว่าจะเอาอย่างไรดีน้องอาเรียนเนี่ยเขาก็ได้รู้ว่าอ๋อซาร่าเนี่ยเป็นลูกศิษย์ของไอ้พ่อหนุ่มอมรนะครับอมรเนี่ยเขาเป็นจอมเวทที่มีฝีมือมากๆนะครับและตอนนี้เขาได้บุกมาที่บ้านของเราแล้วอมรได้สั่งให้เรายอมตายเสียเดี๋ยวนี้เลยซึ่งแน่นอนครับว่าเราเนี่ยปฏิเสธครับแต่ด้วยจำนวนคนฮะจึงทำให้เราเนี่ยค่อนข้างตึงมือครับไม่สามารถที่จะต่อสู้กับคนพวกนี้ได้ไหวนะครับราชินีปีศาจเนี่ยจึงได้ยื่นมือเข้ามาช่วยเรานะครับโดยที่เธอเนี่ยให้เหตุผลว่าตอนเนี้ยเธอยังไม่อยากให้เราตายนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเธอจะแบ่งพลังให้เราใช้นิดนึงแล้วกันตัวเอกของเราเนี่ยก็ปฏิเสธที่จะใช้พลังของราชินีนะฮะแต่ว่ามันจำเป็นครับเพราะว่าทุกคนดูลำบากกันมากครับตรงนี้เราก็สามารถเลือกได้นะครับว่าเราจะช่วยใครก่อนนะครับผมแนะนำให้ช่วยน้องจาร่านะครับน้องซาร่านั่นแหละหลังจากนั้นตัวเอกของเราก็ใช้เสี้ยวพลังของปีศาจของเราเนี่ยกำจัดพวกเราทหารนะที่หายตายหากันหมดเลยซาร่าเนี่ยก็ประทับใจในตัวเรามากนะครับก็เข้ามาขอบคุณเราว่าขอบคุณนะจ๊ะที่รักอะไรอย่างงี้ก็ว่าไปซึ่งแน่นอนครับว่าอามอนไม่สามารถที่จะเทียบพลังของปีศาจได้นะครับเขาได้วิ่งหนีหางจุกตูดเลยวิ่งหนีไปหาอาจารย์ของเขานะครับซึ่งอาจารย์ของเขาเนี่ยโผล่มาแค่เสียงนะฮะโผล่มาแค่เสียงเท่านั้นเองดูเหมือนว่าอาจารย์เนี่ยจะมีพลังที่มากมายครับและอาจารย์ได้บอกว่าเดี๋ยวกูจะแบ่งพลังให้มึงนะแบ่งพลังให้มึงเนี่ยไปใช้เพื่อจัดการตัวเอกของเราซึ่งอามอนเนี่ยก็บอกขอบคุณครับอาจารย์เดี๋ยวผมจะไม่ทำให้อาจารย์ผิดหวังเลยก็ว่ากันไปหลังจากนั้นนะครับสองสาวเนี่ยเขาก็หารือกันนะครับว่าโอ้โหจะเอายังไงดีทีนี้นะเอางี้แล้วกันเดี๋ยวเราเนี่ยตั้งตี้กับดินแดนของเอลฟ์เลยเผื่อว่าท่านเอลฟ์ทั้งหลายเนี่ยเขาจะช่วยอะไรเราได้บ้างนะครับซึ่งซาร่าเนี่ยได้ยินอย่างเงี้ยก็บอกให้เราเนี่ยทิ้งเธอไปได้แล้วเอาเข็มคืนมาด้วยนะเดี๋ยวเธอจะหนีไปตามทางของเธอนะครับเพราะตอนนี้เธอโดนไอ้อามอนเนี่ยเฉดหัวทิ้งนะครับเพราะอามอนเนี่ยคิดว่าเธอเนี่ยเข้าร่วมกับเรานะครับซึ่งตอนนี้เธอก็ตกเป็นหมาหัวเน่านั่นเองแต่ตัวเอกของเรานะครับด้วยความที่เป็นฮีโร่นะครับมีจิตใจที่งดงามก็เลยบอกว่าเฮ้ยผมอยากให้คุณเนี่ยมาร่วมปาร์ตี้กับผมมากกว่านะผมอยากให้คุณมาด้วยกันคุณจะต้องมีประโยชน์กับผมแน่ๆอีกอย่างเนี่ยคุณก็โดนไล่ล่าจากอมรด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราตั้งตี้ร่วมกันดีกว่านะครับซึ่งเธอก็โอเคตกลงตามนั้นนะครับหลังจากนั้นนะครับเราก็จะมีช่วงเวลาสุดโรแมนติกหวานซึ้งนะครับเรียกว่าเป็นช่วงเวลา
He's stupid.
Family Time แล้วกันนะฮะกับเราบรรดาสาวๆนะครับสาวๆนี่ก็พากันกินข้าวหัวเราะปกฮากันไปแต่ราชินีปีศาจเนี่ยเธอก็โผล่เข้ามาเตือนสติของเรานะครับว่าอย่าได้ยึดติดให้มันมากล่ะพอถึงเวลาแล้วเนี่ยทุกคนก็จะต้องตายด้วยน้ำมือของแกปัญหาทำให้ฉันเติบโตเข้าใจหรือเปล่าตัวเอกของเราก็ช็อกเลยเดี๋ยวเฮ้ยปัญหาทำให้ฉันเติบโตเหี้ยอะไรของมึงวะไอ้สัสเช้ารุ่งขึ้นนะครับอาจารย์ของเราเนี่ยอาจารย์อาเรียนเนี่ยเธอก็ได้ไปเอาเสื้อผ้าเสื้อผ่อนมาให้เรานะครับซึ่งด้วยความใส่ซื่อบริสุทธิ์ของน้องซาร่านะฮะเธอได้ยินว่าโอเคให้เปลี่ยนเสื้อใช่ไหมฉันก็จะเปลี่ยนตรงนี้เลยก็เปลี่ยนตรงนี้หน้าตาเฉยเลยน่ารักมากครับก็ให้เรากดข้อแรกมองต่อไปนะหลังจากที่เปลี่ยนเสื้อผ้ากันเสร็จสับนะครับปาร์ตี้เนี่ยก็ทำการนั่งเกวียนม้าเนี่ยเพื่อเดินหน้าไปสู่ดินแดนของเอลฟ์นะครับในระหว่างนั้นเองเราก็ได้มีโอกาสคุยกับน้องอาเรียนอาจารย์ของเราเธอก็ได้พูดถึงลูกแก้ว teleport ของเธอนะครับว่าเนี่ยฉันมีเหลือ1ลูกนะซึ่งมันก็ดีอยู่แหละแต่ว่ามันมักจะแบบมั่วไงสุ่ม teleport ไปมั่วเลยฉันไม่อยากจะใช้ผมเชื่อว่าตรงนี้น่าจะเป็น reference ถึงเกมดังอย่าง The Witcher 3 นะครับหลังจากนั้นนะครับทั้งคู่เนี่ยก็มีโอกาสได้พูดคุยกันนะครับพูดคุยกันถึงเรื่องของน้องซาร่าว่าไว้ใจเธอได้หรือเปล่านะครับซึ่งอาจารย์ของเราเนี่ยไม่ค่อยไว้ใจซาร่านะครับเพราะว่าครึ่งหนึ่งแล้วเนี่ยเธอเป็นปีศาจนะเผ่าพันธุ์ของเธอกับปีศาจไม่ถูกกันอย่างมากนะครับซึ่งเราสามารถที่จะปกป้องซาร่าได้นะครับตรงนี้แนะนำให้ปกป้องซาร่าไปเลยก็พูดทำนองว่าโอ้ยเธอเนี่ยเพียงแต่ปฏิบัติตามหน้าที่ได้รับมอบหมายนะอีกทั้งเนี่ยเธออยากจะกำจัดปีศาจด้วยนะเธอเนี่ยเป็นพวกเราอย่างแน่นอนหลังจากที่ปาร์ตี้ของเราเนี่ยเดินทางมาจนถึงจุดตั้งแคมป์นะครับทั้ง3คนนี้ก็พากันลงมาเพื่อเตรียมตั้งแคมป์ก็ว่านไปนะฮะตัวเอกของเราเนี่ยก็ได้ชวนซาร่าให้ออกไปช่วยกันเก็บฟืนนะครับในระหว่างการเก็บฟืนเนี่ยเราก็ได้มีโอกาสพูดคุยกับซาร่านะครับเปิดใจกับเธอนะครับเราเนี่ยก็จะได้รับรู้เรื่องราวของเธอนะครับว่าเธอเนี่ยเป็นลูกครึ่งปีศาจตนเดียวนะครับเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยคลอดออกมาเนี่ยส่วนใหญ่แล้วมักจะไม่รอดนะครับเธอรอดมาได้เนี่ยก็ไม่ได้แปลว่าชีวิตสวยหรูนะครับเธอก็ต้องดิ้นรนใช้ชีวิตเป็นเด็กจรจัดจนกระทั่งมาเจอกับไออมรซึ่งเขาก็ได้รับเลี้ยงเธอไปนะครับหลังจากที่ทั้งคู่ได้เดินทางกลับมาที่แคมป์นะครับก็จะเห็นว่าโอ้โหแคมป์นี่งดงามนะ ถูกจัดตั้งไว้เรียบร้อยนะครับเราก็ได้มีโอกาสไปคุยกับอาจารย์อาเรียนของเรานะครับในระหว่างนั้นเนี่ยซาร่าจู่ๆก็เศร้านะฮะพอเศร้าเหมือนมีความรู้สึกเหมือนตัวเองไม่ได้เป็นที่ต้องการในที่แห่งนี้หรืออย่างไรนี่ผมไม่แน่ใจนะแต่เธอดูเศร้ามากและเธอก็ได้ขอตัวเนี่ยเข้าไปนอนในแคมป์ก่อนนะครับซึ่งตรงนี้ให้เราเนี่ยเลือกข้อแรกนะครับคืออธิบายไปเลยว่าเราเนี่ยได้มีโอกาสพูดคุยกับน้องซาร่าแล้วนะอาจารย์เข้าใจด้วยนะฮะว่าซาร่าเนี่ยเขามีประวัติที่น่าสงสารนะครับอาจารย์นะตัวเอกก็พูดทำนองนี้นะครับซึ่งในระหว่างที่ทั้งคู่เนี่ยพูดคุยถึงประวัติอันแสนเศร้าของน้องซาร่าเนี่ยทันใดนั้นเองนะครับอมรเนี่ยได้โผล่มาจากเงามืดนะแล้วก็ได้ใช้เวทมนต์ของตัวเองเนี่ยทำให้ตัวเองดูน่าเกรงขามแล้วก็บอกกับเราว่ามันถึงเวลาแล้วที่ไอ้พวกกระจอกอย่างมึงเนี่ยจะต้องซีโรราเพียบกูเพราะกูเนี่ยเก่งกูเนี่ยคือ Green Lantern กูเขียวตัวเอกของเราได้ยินก็เอ้ยบ้าบออันนี้จริงวะเนี่ยอมรได้สั่งให้เรานะครับตามมันมาอย่างโดยดีไม่อย่างนั้นแล้วก็เราเนี่ยเจ็บตัวแน่ตัวเองของเรานี่ปฏิเสธครับบอกไม่ฉันจะไม่ทำตามสิ่งที่นายพูดหรอกนะฉันจะไม่มีวันทำตามเด็ดขาดอมรได้ยินไม่ชอบใจครับเลยได้ใช้พลังตัวเองเนี่ยทำการจับเรากับน้องซาร่าไว้เรานี่ขัดขืนไม่ได้เลยครับทีนี้อมรนี่ก็ถามอาจารย์ของเราว่าแล้วเธอล่ะสนใจที่จะเข้าร่วมกับฉันไหม ว่ายังไงล่ะอาจารย์เราบอกว่าเฮ้ยไม่ฉันจะไม่มีทางปล่อยให้นายเนี่ยทำร้ายเล็กหำคุงของฉันเป็นอันขาดได้ยินอย่างนี้อมรไม่ชอบใจใหญ่เลยทีนี้อมรบอกอุ้ยบัดซบดื้อจริงๆนะดื้ออย่างนี้ต้องโดนอมรได้ทำการใช้พลังสีเขียวมันเนี่ยบีบรัดอาจารย์นะครับอาจารย์นี่ถึงกับร้อง อาจารย์ร้องด้วยความเจ็บปวดมากเรานี่โอ้โหทนไม่ไหวละต้องเปิดพลังปีศาจครับเลยได้เปิดร่างตาแดงยิง skill ใส่อมรหนึ่งทีครับปึ้มปรากฏว่าไม่เข้าแม้แต่นิดเดียวฮะทีนี้ราชินีปีศาจเนี่ยก็เข้ามาแบบยื่นข้อเสนอนะครับว่าเฮ้ยมึงก็มอบร่างกายของมึงอ่ะให้กูสักอีกหนึ่งชิ้นไปรับรองมึงเก่งขึ้นแน่นอนซึ่งสิ่งที่มันต้องการเนี่ยคือแขนของเราแน่นอนครับว่าเราอย่าไปฟังครับเลือกข้อ2ปฏิเสธไปเลยต่อให้คุณเลือกข้อแรกเนี่ยยกแขนให้มันอ่ะคุณก็สู้อมรไม่ได้ฮะนี่ผม spoil อย่างนี้เลยนะครับเพราะฉะนั้นเลือกข้อ2ไว้สถานการณ์ก็คับขันนะตอนนี้สถานการณ์คับขันมากอาจารย์ของเราเนี่ยก็เลยได้ใช้ลูกแก้ว teleport เนี่ย teleport พวกเราไปที่อื่นนะครับถึงได้รอดพ้นจากเงื้อมมือของไออมรได้นะครับอมรนี่ก็พูดขึ้นมาเลยว่าไม่ช้าก็เร็วพวกแกจะต้องโดนฉัน Skibidi Toilet อย่างแน่นอนทีนี้พระเอกของเราเนี่ยก็ save ทั้งสองคนไว้นะครับอาจารย์ของเราเนี่ยก็รู้สึกว่าอยากจะพักผ่อนก่อนนะครับก็เลยได้ใช้ item เวทมนต์ summon เต็นท์ออกมานะครับซึ่งเต็นท์นี่ก็หรูหรามากเลยข้างในนะแต่ว่าตอนนี้เรากับน้องซาร่าได้มีโอกาสพูดคุยปรับความเข้าใจกันนะครับซาร่าเนี่ยก็ได้บอกกับตัวเองของเราว่าอันที่จริงแล้วเนี่ยเธอเหมือนจะรู้สึกว่าเธอเนี่ยแหละจะเป็นต้นเหตุของการที่โดนตรวจจับได้นะครับเพราะว่าตั้งแต่เด็กละตั้งแต่เด็กเลยเธอเนี่ยโดนอาจารย์ตามจับได้ตลอดเลยสงสัยแล้วอาจารย์ต้องแอบติด GPS ไว้ในติ่งตูดของเธอแน่ๆเลยตัวเอกได้ยินอย่างนี้ก็ไม่พอใจนะเว้ยมาพูดอะไรตอนนี้ล่ะมาพูดอะไรตัวนี้มันสายเกินไปแล้วไหมเราเกือบตายกันหมดเลยน้องซาร่าเนี่ยก็บอกว่าเอ้ยที่มึงล่ะที่มึงก็ยังไม่เห็นบอกความจริงเลยว่ามึงกำลังโดนดูดพลังเนี่ยมันใช้ได้หรือวะซึ่งก็ให้เราตอบข้อหนึ่งเลยนะครับบอกว่ามันก็จริงอะแต่ว่าผมก็แค่ไม่อยากให้ทุกคนเป็นห่วงผมก็เท่านั้นเงตัวเอกของเราก็จะพูดทำนองนี้นะครับและเธอก็ได้บอกให้เราเนี่ยเข้าไปก่อนได้เลยเดี๋ยวเธอจะขออนุญาตไปเดินเล่นก่อนแล้วกันซึ่งทุกคนเนี่ยก็ดูสิครับหิมะลงอย่างนี้หนาวขนาดนี้เธอจะไปเดินเล่นที่ไหนได้โอ้ยน่าเป็นห่วงจริงๆเลยนะครับพอเข้ามาข้างในเต็นท์นะครับโอ้โหข้างในนี่หรูหราโออามากเลยอาจารย์ของเราเนี่ยก็บอกว่าเนี่ยฉันจะนอนซะหน่อยเธออยู่เป็นเพื่อนฉันหน่อยได้ไหมเราก็บอกว่าโอเคได้เลยครับอาจารย์ซึ่งในระหว่างที่อาจารย์อาเรียนเนี่ยกำลังนอนหลับนะครับตัวเอกของเราเนี่ยก็บังเอิญได้เจอกับราชินีปีศาจอีกครั้งหนึ่งซึ่งเธอเนี่ยก็จะเข้ามาสกองแงงกับเรานะครับตัวเอกของเราก็ไล่ให้ไปที่อื่นนะครับอาจารย์เนี่ยก็สะดุ้งตื่นขึ้นมานะเพราะพระเอกมันเสียงดังไงอาจารย์ก็ถามว่าแพร่มอะไรของมึงเนี่ยฮะกูตื่นเลยเห็นไหมทีนี้อาจารย์ก็บอกว่าเอางี้แล้วกันไม่ต้องเครียดแล้วกันนะเรามาสกิปหนีกันไหมแน่นอนครับว่าให้เลือกข้อแรกนะครับตอบตกลงและจูบเธอไปเลยคุณก็จะได้ฉากสกึบหยีมาบอกเลยนะครับว่าฉากสกึบหยีของ episode ที่2นั้นมันสุดยอดมากนะทุกคนมันสวยแทบจะแบบขี้แตกตรงนั้นเลยนะครับมันดีมันเยี่ยมไปหมดเลยเสียดายที่มันไม่ใช่กับน้องซาร่าแค่นั้นแหละก็เหมือนเดิมครับอยากดูฉากอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องเข้ามาดูใน Discord นะครับผมนะซึ่งตอนนี้ผมมี Nitro ด้วยนะทุกคนผมสามารถลงคลิปเต็มๆและภาพสวยๆแจ่มๆได้นะทุกคนรีบเข้ามาดูเลยดีกว่าถ้า Nitro ผมหมดเมื่อไหร่เนี่ยก็คงต้องย้ายกลับไปดูใน Twitter อีกครั้งนะครับประมาณนั้นแหละนะครับทุกคนเอาละฮะทีนี้หลังจากที่ทั้งคู่เนี่ยเสร็จเสียวกันอย่างเต็มที่นะครับรุ่งเช้าเนี่ยตัวเอกของเราก็ออกตามหาซาร่านะครับก็ไม่เจอเจอเพียงแต่ร่องรอยเลือดของใครบางคนก็เป็นการทิ้งปมสู่ episode ที่ 3 นั่นเองยอดเยี่ยมนะครับสำหรับ chapter นี้สำหรับ episode นี้ผมบอกเลยว่าสนุกสุดยอดนะครับซึ่ง content ของ episode นี้ก็ไม่ได้ใช่น้อยๆนะครับทุกคนประมาณ 40 นาทีนี่ก็ไม่แย่นะสวยสดงดงามใช้ได้เลยก็เอาเป็นว่ายังไงก็รอติดตามกันต่อไปครับใน chapter หน้านะสำหรับวันนี้คาวบอยขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับจุ๊บๆ